สวัสดีครับผมพี่น้องชาวไทยทุกท่านครับ ข่าวดีผู้ใช้เครือข่าย ดีแทค แจกโปรโทรฟรีเน็ตฟรี ฟรี สาม เดือนครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้น ขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆอีกนะครับ ดีแทค ทยอยส่ง เอส เอ็ม เอส หาลูกค้าเยียวยาระบบ โอ ที พี ล่ม ระหว่างลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสอง แจกโทรฟรีและเล่นเน็ตฟรี ไม่อั้น สาม เดือนครับ พร้อมส่วนลดค่าเครื่องอีก สามพันห้าร้อย บาทครับ จากกรณีเครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์มือถือ ดีแทค เกิดเหตุขัดข้องระบบ หนึ่งเจ็ด หนึ่งหกเจ็ดแปด Call Center ดีแทค Application แล้วก็การรับส่งข้อความรหัส โอ ที พี การชำระเงินเติมเงินขัดข้องชั่วคราวครับทำให้ประชาชนที่ต้องการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสสอง ในช่วงเช้าวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสาม ไม่สามารถลงทะเบียนได้ครับ โดยที่ทาง ดีแทค นั้นได้แจ้งถึงมาตรการเยียวยาลูกค้าที่ได้รับผลกระทบดังกล่าวแล้วครับ โดยการชดเชยมูลค่าสูงสุดไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาท ทั้งในระบบเติมเงิน และระบบรายเดือนอาทิโบนัสเติมเงิน และก็โทรฟรี เล่นเน็ต และส่วนลดเมื่อซื้อโทรศัพท์มือถือ โดย ดีแทค จะติดต่อไปยังผู้ใช้บริการ ดีแทค ที่ได้รับผลกระทบผ่านทางข้อความ เอส เอ็ม เอส โดยเร็วที่สุดครับ สำหรับความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกสาม ที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าล่าสุดนั้น ดีแทค เริ่มส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส หาผู้ใช้งานในเครือข่าย เพื่อขออภัยต่อเหตุการณ์ โอ ที พี ขัดข้อง พร้อมมอบแพ็กเกจเสริมโทรฟรีในเครือข่าย พร้อมเล่นอินเทอร์เน็ตฟรีไม่จำกัด เป็นระยะเวลา สาม เดือน อีกทั้งยังมอบส่วนลดค่าเครื่องโดยสามารถใช้สิทธิ์ดังกล่าว ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกสาม ครับ สุดท้ายรวมสาระ Channel ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ผู้ที่ใช้เครือข่าย ดีแทค และขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆอีกนะครับ